อย่าเพิ่ง เดี๋ยว
ไปไปไปด้วยกันไปด้วยกัน
เล่นก้อนหล่น
อ่ะเดี๋ยวรอก่อนรอก่อน อ่ะโกโก้ดีใจจะไปซื้อขนมแล้วครับ มามามา ไปไปเดี๋ยวพาไป อ่ะวิ่งแล้ว วันนี้โกโก้จะไปซื้อขนมค่ะ ไปไปเฮา ไป ไปเลยมาเลย มามามานี่เร็ว อ่า
นั่งลงนั่งรอ
รับบินรับบินโกโก้หน่อยครับ ไปลูก
รอนั่งรอเดี๋ยว การน้ำนี่ ลงลงเออนั่งนั่งรอแป๊บนึง
นั่งรอก่อนนั่งรอก่อน
นั่ง นั่งรอ ยังสิแกง
มันก็หวงคือก้าวมันบ่ใหายไปไปซื้อเองไป ไปให้คนขายเลย
มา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  มามามาแม่มา
รุดปากเรา เพิ่น
มาพี่ฮะ ไป
มาให้เช็ดน้ำลายมันอยู่ห่วงมันน่ะ
นั่งรอก่อนนั่งรอก่อน
นั่งรอ โกโก้นั่ง หมอบลง
นั่งรอก่อน
นั่ง
นั่งลงดีๆ
หมอบลงหมอบลงเร็วหมอบลง หมอบ หมอบลง
ไม่ได้กินนะบ่ได้กินได้บ่บ่ถ่านั่งลงนั่งลง
หมอบลงหมอบลงเร็วหมอบลงเดี๋ยวนี้
ยังขอขนมเนี่ย
หมอบลง หมอบลง นั่งรอก่อน
เต็มเต็มร้อยบ่
แป๊บหนึ่งรอแป๊บ
แต่ก็บ่รู้เรื่องนะเรื่อง
นี่บอกมันยังติดคือเก่าอยู่บ่นี่
นั่งรอกันนะนั่งรอ
บอลสิบสอง
โอ้
เอาขวดมันเป็นอ่ะตัว สิบบาท
โอ้ย
อ่ะ ไปไป
รอก่อนรอก่อนได้ยังเนี่ยอยู่กับตาเจ้า มาเบิ่งกันนะ
โอ้ยได้ของมันฟังพูด
หยุดก่อนรอก่อน
โกโก้
รอก่อน รอก่อนมาเบิ่งนั่นได้ยังเจ้า อะได้อะไร
เดินมาดูเดี๋ยวโกโก้
อ่ะไปร้านค้าได้อะไร
โกโก้ แก้ให้ได้มือ เดี๋ยวโกโก้ ถ่ายให้มันว่าง ผู้เลี้ยงมันนี่ล่ะ
โอ้ย ได้ของกินแล้วจะไปไหนดี ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ลงทง
ขึ้นนี้ขึ้นนี้ขึ้นซาเล้งนี่
ไปไปทงไปทง
เออ
อ่า อ่า อ่าโกโก้ได้อะไร
นั่งลงนั่งรอก่อน นั่งรอก่อน
อ่า สวัสดีครับ อ่าแม่ทองพาเที่ยวนะคะ
แป๊บนึง
เดี๋ยวรอคลิปหน้านะคะ อ่า เดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวโกโก้สิไปซื้อหยังค่ะพี่น้องอ่า รอติดตามคลิปหน้านะครับ สวัสดีค่ะแม่ทองพาเที่ยวค่ะ บ๊ายบาย เล็บๆอ่ะโกโก้